สวัสดีครับวันนี้พบกับโอ้โหทอยแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นงาน The Texture นะฮะกับตัว Bakugo นั่นเองซึ่งเป็นตัวที่ 2 ที่ออกมานะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้ากล่องนะครับด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหนึ่ง นะฮะด้านบน แล้วก็ด้านล่างโอเคเราจะมาแกะรีวิวตัวนี้ดูกันนะครับ ซึ่งในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มันจะติดไว้ชั้นหนึ่งด้วยนี่ เป็นลักษณะแบบนี้ โอเค อันนี้จะมาเป็นลักษณะของถุงถุงเดียวนะฮะแบ่งเป็นคือครึ่งบนครึ่งล่างนะครับมีหูสองข้างแล้วก็มีฐานค้ำ เป็นแบบนี้ โอเคเราจะแกะดูข้างในกันเลย ซึ่งครึ่งบนนะครับมันก็จะเหมือนคล้ายๆกับตัวของ Deku ซึ่งตัวนี้นะฮะจะเป็นลักษณะเสื้อเนี่ยมันจะเป็นลงลักษณะรายละเอียดแบบเขาเรียกอะไร texture อะเป็นแบบเหมือนเป็นรอยแบบมีรอยของเสื้อผ้าอยู่ทั้งตัวเลยนะฮะตัวเฉพาะเสื้อนี่นะ ตัวถุงมือตรงนี้ด้านข้างจะเป็นลักษณะของ PVC ปกติ นะฮะการลงสีตรงนี้ลงสีได้ค่อนข้างสนิทดีครับ ไม่ค่อยมีรอยเลอะเท่าไหร่นะ นี่โอเครอยเลอะไม่เยอะนะครับตัวนี้ครึ่งบน นี่ ฮะ นี่ส่วนครึ่งล่าง ตัวกางเกงจะเป็น texture เหมือนกันนะฮะ ก็คือจะมีลายกางเกงอยู่เหมือนกันนี่ สิ่งตัวรายละเอียดต่างๆก็อย่างแบบพวกลูกระเบิดอะไรอย่างนี้ก็โอเคฮะมี ลูกเล่นแบบข้างเอวอย่างนี้นี่ฮะรัดเป็นสายรัดแล้วก็แบบ เป็นแบบบุ๋มลงไปของรอยกางเกงด้วย อันนี้ทำมาโอเคเลยนะเนี่ยแบบเป็นสายรัดใช่ไหมตัวกางเกงก็แบบยุบลงไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นสนับเข่านี่ แบบรัดผ้าอย่างเงี้ยฮะรอยรัดก็แบบรัดเข้าไปจริงๆ เนี่ยถือว่าโอเคเลยฮะตัวนี้เนี่ยตัวเชือกรองเท้า ลักษณะก็จะเป็นแบบหลุดออกมาขยับอย่างนี้ได้ ลงสีถือว่าโอเคฮะสีสดสีส้มมองชัด รอยเลอะไม่ค่อยมีนะตัวนี้ รายละเอียดถือว่าสมชื่อฮะ texture ถือว่ารายละเอียดดีมากนะตัวนี้ อันนี้หู ก็จะเป็นลักษณะปกติจะเหมือนเป็นพลาสติก2อันปกติ นะฮะใส่ที่หัว อันนี้ให้แยกจาก ตัวเสียบนะฮะลองดูดีๆว่าเป็นอันไหนของตัวไหน แล้วก็ฐานค้ำก็จะเป็นเหมือนเดิมนี่ เป็นก้อนนะฮะสีดำๆมาแบบนี้ โอเค นี่เราจะลองประกอบข้างบนและข้างล่างเข้าด้วยกัน นี่ฮะ พอประกอบแล้วรวมๆเนี่ยถือว่าสวยนะตัวนี้ เอาว่าผมว่า texture เนี่ยแม่งงานดีจริงๆว่ะ เหมือนแม่งออกมา ฆ่า รายการอื่นออกไปหมดเลย นะฮะตัวเอฟเฟกต์ตัวท่าทางการลงสีลงเฉดเนื้อเนี่ย ถือว่า ดีจริงๆอ่ะเนี่ยยิ่งเป็นตัว บาคุโกตัวนี้นะสวยเลยดูดิ โอเคป่ะนี่เห็นไหม นี่ รายละเอียดถือว่าดีเลย นี่ครับ นี่ ซึ่งตัวต่อไปที่ออกนะฮะก็จะเป็นตัวอะไรวะ Shoto ที่เปิด P ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ก้อนค้ำจะมาเป็นลักษณะนี้ตอนนี้ใส่ได้แน่นกว่า Deku อีกนะ ตัว Deku ยังดูหลวมๆตอนนี้ใส่แล้วพอดีเท้าค่อนข้างโอเคเลย มาเราหมุนหมุนหมุนให้ดู นี่นะฮะ ตัวนี้ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ นี่ ดีอะ ชึบอันนี้ความสูงของตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยมันจะไปสูงด้านตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่21เซน นี่ฮะตัวนี้ถึงปลายอันเนี้ยอยู่21เซน ก็ถือว่าค่อนข้างมันสูงเพราะไอ้นี้ขึ้นมาถ้าตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณ20นะ อยู่ที่19ถ้าถึงแค่หัวเนี่ยอยู่19แต่ถ้ามาถึงเนี่ยเป็น21นะฮะอันนี้ก็ไปลองวัดตู้ของตัวเองกันดูว่าใส่กันได้ไหม นะครับนี่อย่างนี้แล้วก็เอามารีวิวให้ดูนะฮะกับตัว อะไรนะ texture นะฮะกับคัตสึกิใช่ปะบาคุโกนั่นเอง ถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยครับ <laughs> จำชื่อจริงไม่ได้จำได้แต่บาคุโก โอเค นี่ โอเคถ้าใครชอบก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูกันที่ช่องของโอ้โหทอยนั่นเองถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ